สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงชาวราศีกุมกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมา เอ่อความรักสุขภาพแล้วก็เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมหรือว่าจะมีอุบัติเหตุหรือคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมถ้ามีแล้วเราจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์หรืออยากที่จะเอาอาชีพการดูดวงไปเป็นรายได้เสริมก็ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่สอนออนไลน์นะคะค่าเรียนถูกมากเข้า Google พิมพ์หาสยามดวงอะคาเดมี่แล้ว search หามาดามณัชคนอ่านดวงบอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียนบอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเนี่ยมาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตชาวราศีกุมทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือว่ายังดีอยู่นะ มีผู้มีคนคอยช่วยเหลือ คนคอยสนับสนุนคุณอยู่ลับๆ อาจที่จะสนับสนุนโดยที่ไม่เปิดเผยตัวออกมานะคะ ชีวิตนะไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรสักเท่าไหร่ เพียงแต่ตัวเราเองเนี่ย อาจที่จะคิดมากไปเองว่าตอนเนี้ยมันดูเหมือนเราจะลำบาก แต่ว่าคุณมีคนที่ช่วยเหลือคุณได้นะ อย่าไปคาดหวังอะไรสูงนะคะ ถ้าเราคาดหวังอะไรสูงแล้วมันอาจจะรู้สึกผิดหวังได้ อาจจะรู้สึกทำให้เราท้อแท้ได้กับสิ่งสิ่งที่เราคาดหวัง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะคะ โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยเวลาทำอะไรแล้วชอบไปตั้งเป้าไว้สูงเกินไป พอตั้งเป้าสูงเกินไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่ตั้งตั้งเป้าเอาไว้ มันจะมีความรู้สึกท้อแท้เหมือนเราทำอะไรไม่สำเร็จจริงๆแล้วคุณทำอะไรได้สำเร็จแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เยอะอย่างที่คุณต้องการเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณก็จะต้อง <coughs> ลดความคาดหวังตรงนั้นลง หรือไม่ก็ทำอะไรแบบว่าอย่าไปตั้งเป้า อย่าไปคาดหวัง ทำให้มันไปเรื่อยๆ ให้ค่อยให้มันค่อยๆพัฒนาของมันไปเองนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่อยู่แล้วนะคะ ด้วยตัวของคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยแข็งนัก พูดจาน่ารักน่าฟัง มันก็เลยทำให้ผู้ใหญ่ เขามีความรู้สึกว่าน่าสนับสนุนน่าช่วยเหลือ ดังนั้นน่ะไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจที่จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุขภาพจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่ารายได้ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร เดือนพฤษภาคมนี้บอกได้เลยว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดมันอาจที่จะย่ำแย่ยิ่งกว่าเดือนเมษาซะด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารายได้ไม่มีเลย มันหยุดนิ่งๆอยู่กับที่ แต่ตัวเราเองกลับมีมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ มีสิ่งที่จะต้องดูแลอยู่มากมาย แม้กระทั่งดูแลคนในครอบครัว ดูแลเด็ก ดูแลลูกหลานนะคะ ในที่นี้ค่าใช้จ่ายหมดไปกับอะไร หมดไปกับการดูแลลูกหลาน หมดไปกับการเอ่อบางทีก็อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้ มันก็หมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับการดูแลคนในครอบครัว แต่ถามว่า สามารถข้ามผ่านมันไปได้ไหม มีคนคอย support คุณนะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราอย่าไปอะไรกับมันมาก เราปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน ถ้าเราไปเครียดกับมัน หรือไปโฟกัสกับมันเยอะเกินไป มันกลายเป็นว่าเราจะประสาทเสียไปเปล่าๆนะคะ เพราะทุกคนก็เครียดเหมือนกัน แล้วทุกคนก็อยู่ในภาวะที่เหมือนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะมากหรือจะน้อยเท่านั้นเอง บางราศีเท่านั้นที่เขาจะฉีกออกไปที่แสนจะโชคดีและน่าอิจฉาแต่เราราศีกุมก็ไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไป เพียงแต่ว่าตัวเราอาจที่จะชอบหวังอะไรสูง มันก็เลยหวังอะไรสูงตั้งเป้าไว้สูงคาดหวังเยอะเกินไปนะคะ ลดตรงนั้นลงหรือไม่คาดหวังเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลามันได้มาแล้วเราจะดีใจมากกว่านะคะ ทีนี้จะชาวราศีกุมเดือดร้อนขึ้นมาจะพึ่งพาใครได้ พึ่งพาพี่น้องได้ไหมได้นะ แต่พี่น้องน่ะในที่เนี้ย ต้องพึ่งพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะ หรือมีศักยภาพที่มากกว่าเรา บางทีเขาอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะ แต่ว่าเขามีศักยภาพมากกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นฐานะที่ดีกว่า หน้าที่การงานดีกว่า ถ้าเราไปพึ่งพาเขา เขาให้เราเออเขาให้เราพึ่งพาได้นะคะ แล้วเขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือ ขอเพียงแค่คุณไปพูดไปบอกเขาช่วยเหลือคุณทันทีนะคะสำหรับชาวราศีกุมที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราไปพึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม ขออภัยนะคะ ชาวราศีกุมถ้าจะพึ่งคุณแม่ คุณแม่พึ่งได้น้อย คุณแม่รายได้ไม่ค่อยดี หรือว่าอาจจะรายได้น้อย อาจจะเป็นที่พึ่งสำหรับคุณน่ะ ได้อยู่เหมือนกันแต่ไม่มากนัก เพราะเขาก็มีไม่มากนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะพึ่งคุณพ่อได้ไหม พึ่งคุณพ่อได้ คุณพ่อเป็นคนที่มีนิสัย ชอบดูแลใจดีนะคะ มีน้ำใจ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว รักรักลูก รักครอบครัว ดังนั้นนะถ้าเราเดือดร้อนเราไปพึ่งเขา พึ่งได้ไหม พึ่งได้อยู่ แต่แต่บอกก่อนว่าคุณพ่อเองก็มีภาระเยอะเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราไปพึ่งเขาเนี่ย เราก็สังเกตเขาสักนิดนึง แต่เขาจะปฏิเสธเราไหม เขาไม่ปฏิเสธนะ เขาเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธลูกหลานอยู่แล้ว เพราะว่าเขาสงสารเขาเป็นห่วง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่ล่ะ เราจะไปพึ่งพาใครได้ พึ่งเพื่อนได้ไหม เพื่อนคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่จะถามว่าเราจะจะไปพอที่จะไปอาศัยหยิบยืมเขาได้ไหม ได้บ้าง นิดๆหน่อยๆ แต่อย่าไปคาดหวังหรือว่าไปตั้งเป้าว่าเอ้ยคนนี้เขามีตังค์นะเดี๋ยวเราไปยืมสักเท่านี้เขาก็ให้ไปจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้อย่างที่เราคิดเอาไว้ เพราะเขาเขากลัวเหมือนกันว่าให้ไปแล้วเขาไม่ได้คืนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจที่จะขอสักห้าได้แค่สอง หรือขอสักห้าได้แค่สามอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะได้สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราขอได้ไม่ถึงครึ่งหรอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดใครๆก็กลัวภาวะเศรษฐกิจไม่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือพึ่งตัวเอง ลุกขึ้นมาสู้ด้วยชีวิตของเราเอง อย่าไปหวังพึ่งใครจะดีที่สุด แล้วก็ไม่ต้องมาเที่ยวน้อยใจใครด้วย บวกกับว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการขี้น้อยใจนะ ขี้น้อยใจขี้งอนมากไปสักนิดนึง แต่ถามว่าใจร้อนอารมณ์ร้อนไหม ไม่ใจร้อนไม่อารมณ์ร้อนหรอก แต่ว่าขี้น้อยใจแล้วไม่แสดงออก อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย เจออะไรมากระทบจิตใจสักนิดสักหน่อย น้ำหูน้ำตามันก็จะมาแล้ว หรือไปพูดหยิบยืมใครแล้วเขาปฏิเสธเนี่ย บางทีมันน้อยใจอยู่ลึกๆอะว่าทำไมแค่นี้ต้องปฏิเสธเราก็เราลำบากจริงๆ เราถึงจะบากหน้ามา มันจะเป็นไปลักษณะนี้นะ แต่ก็ เดี๋ยวก็มีคนช่วยนะคะ ไม่ต้องกลัวชาวราศีกุมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ จะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองอยู่แล้วราศีเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ไอ้การมีน้ำใจต่อไปเนี่ย ถึงเวลาก็ได้รับน้ำใจกลับมาเช่นกัน เรามาดูถึงว่าสำหรับชาวราศีกุมที่มีเงินทองมากพออยู่แล้ว อยากที่จะอ่ะพฤษภานี้มันพอจะเบาลงหน่อยจากช่วงโควิด มันคงจะไม่ตึงเครียดเหมือนเดือนเมษาเนี่ย ถ้าจะคิดจะลงทุนทำได้ไหม เออถ้าลงทุนบอกได้เลยว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จนะ มันยังกลายเป็นว่าเป็นธุรกิจต้องทำแบบธุรกิจเล็กๆ เริ่มจากเล็กๆทำไปหาใหญ่ แต่มันก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังไม่แน่นอนแล้วก็ยังไม่มั่นคง อาจที่จะทำแล้วมันอาจจะยังต้องล้มลุกล้มลุกคลุกคลานอยู่สักหน่อยนึง แต่ถามว่าทำได้ไหม มีคนคอยช่วย มีคนคอยสนับสนุนอยู่ ถ้าคุณคิดจะทำจริงๆทำได้สำหรับชาวราศีกุมนะ แต่เพียงแต่ว่า ต้องดูด้วยว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีความกระตือรือร้นหรือความมั่นใจแค่ไหนที่จะทำ ไม่ใช่ทำไปแล้วมันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเราเบื่อแล้วเราทิ้งแล้วมันจะเป็นไปลักษณะนั้นซะมากกว่านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นหุ้นอยู่ล่ะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย ลงลงทุนเล่นหุ้นจะดีไหมโอ้โอเคอยู่นะได้นะ ได้เงินดีด้วยคุณอาจจะไปจับหุ้นเอาตัวที่มันถูก เออเขาเรียกว่าอะไรจับถูกตัวเข้านะคะ มันก็เลยจะสร้าง เรียกว่าสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ แล้วเอาไว้เก็งกำไร ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ได้นะ คุณจะเจอที่ที่มันดีซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกำไรให้กับคุณได้นะคะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางออกข้างนอกอยู่เรื่อยๆ หรือเป็นช่วงที่ว่าถูกกักตัวมานานแล้ว พฤษภาเนี่ยฉันไม่ทนแล้วล่ะ ถึงแม้จะมีข้อห้ามนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นว่ายังไม่มาตรการเอ่อเคอร์ฟิวยังไม่ยกเลิกนะ มันยังอยู่นะ แต่คุณก็ไม่เก็บตัวอยู่กับบ้าน อย่างเอ่อที่ผ่านๆมาละ คุณจะต้องหาเรื่องออกบ้างละ เพราะรู้สึกว่าฉันอยากออก ฉันจะได้ไปเจออะไรข้างนอกที่มันดีกว่าเดิม ไม่ใช่อยู่กับที่ แล้วมันไม่ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะต้องไปดูนู่นดูนี่ดูงาน หรืออาจจะกำลังมองหาช่องทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือสำหรับใครที่ทำงานอยู่ก็มีความรู้สึกว่า อยากจะออกจากงานเดิม รู้สึกว่างานเดิมเนี่ย มันไม่สู้ที่เอ่ออะไรนะงานเดิมเนี่ยมัน ไม่ดี มันทำให้เราไม่อยากอยู่ต่อ หรือมันทำให้ เรารู้สึกว่ารายได้มันน้อยเกินไป อยากจะมองหาที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ เพื่อนร่วมงานอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เข้ากันไม่ค่อยได้นะมีปัญหากันเกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่ถึงขั้นอารมณ์รุนแรงที่จะต้องไปถกเถียงกันมากมายอาจจะเป็นการว่าต่างคนต่างหันหลังให้กันไม่ค่อยไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากสนใจแต่ถามว่าคุณอารมณ์ร้อนไหมบทจะอารมณ์ร้อนขึ้นมาคุณก็อารมณ์ร้อนนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดใครพูดไม่เข้าหูคุณก็สวนกลับแรงๆด้วยเช่นกันเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยอยากจะสนใจคุณไม่อยากคุยกับคุณเพราะบางทีถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องคุณก็จะอารมณ์ร้อนใส่ได้เหมือนกันนะคะจากว่าบางทีน่ารักน่ารักอารมณ์จะเปลี่ยนทันทีทีนี้เรามามองถึงว่าถ้าชาวราศีกุมมีลูกน้องล่ะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วมีลูกน้องจะเป็นยังไงดูดีๆนะลูกน้องกำลังจะลาออกนะคะลูกน้องกำลังจะไปจากคุณถ้าคุณดูแลเขารักเขาเอาใจใส่เขาเหมือนคนในครอบครัวก็อาจจะรั้งเขาไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจู้จี้ขี้บ่นหรือบางทีเอะอะอะไรก็บ่นบ่นบ่นอย่างเดียวบ่นบ่นเสร็จสั่งสั่งเสร็จแล้วก็ไปโดยที่ไม่ได้สนใจลูกน้องว่าเขาจะมีความเป็นอยู่ยังไงเขาจะมีอะไรลำบากเกิดขึ้นไหมเขากำลังมองหาที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมเขากำลังจะไปจากคุณถ้าเกิดลูกน้องเป็นคนดีน่าเสียดายเราก็จะต้องควรที่จะรั้งเอาไว้แต่ถ้าถามถึงว่าชาวราศีกุมถ้าทำงานประจำ ทำงานประจำอยู่เนี่ยเจ้านายเป็นคนยังไงหรือเจ้านายมองเราว่าเป็นคนยังไงอยู่นะคะเจ้านายเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมีนิสัยเหมือนเด็กสดใสร่าเริงอ่อนน้อมถ่อมตนเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักแต่เจ้านายไม่ค่อยได้อยู่ติดบริษัทไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มีเรื่องที่จะต้องไปนู่นไปนี่ติดต่อธุรกิจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณทำงานได้อย่างสบายใจเพราะเจ้านายไม่ได้มาเจาะแจ๊ะหรือมาวุ่นวายยุ่งอะไรกับคุณแต่เพียงแต่คุณมีความรู้สึกว่าที่นี่รายได้มันน้อยอ่ะฉันไม่พอใช้อ่ะฉันอาจที่อยากจะไปหาที่อื่นที่มันมีรายได้ดีกว่านี้ทีนี้ถ้าเรามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนโสดจะเป็นยังไงคนโสดอยากมีครอบครัวอยากจะแต่งงานถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะแต่จะเด็กกว่าทีนี้เด็กกว่าในที่เนี้ย เราก็ต้องดูด้วยว่าความรักที่เขาให้เรานะ่ะมันเต็มที่ไหมหรือก็แค่เพียงแค่เข้ามาเพื่อจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดคุณแล้วมันดูอบอุ่นนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะเป็นการที่ยังไม่ได้มั่นคงกับเรานะอาจจะเป็นการที่ว่ามาคบด้วยคุยด้วยเล่นๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมถ้ามีคนเข้ามาดูให้ดีๆเขาอาจที่จะยังไม่ได้สนใจเราจริงๆอาจที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วมาลองลองคบดูก่อนคบดูแล้วถ้าไม่ถูกใจเขาก็จะไปจากเราเพราะฉะนั้นยังไม่มียังไม่มีคนที่จริงจังจริงใจเข้ามาอาจจะเป็นแค่เพียงทางผ่านเท่านั้นถ้ามาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะจะเป็นยังไง <coughs> ในช่วงพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีกุมอาจที่จะต้อง ไม่ค่อยได้อยู่กับคู่ครองของคุณหรือคู่ครองของคุณอาจที่จะไม่ได้อยู่ด้วย อาจจะแยกกันอยู่แม้เอ่ออาจจะแยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วด้วยการที่ว่าเขาไปทำงานอาจจะอยู่กันคนละประเทศหรืออาจจะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะอาจที่จะกลายเป็นว่าคู่ครองต้องอยู่ห่างกันนะคะ ต่อให้อยู่จังหวัดเดียวกันหรืออยู่ประเทศเดียวกันก็อาจจะเป็นการที่ว่าเหมือนแยกกันอยู่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะมันเป็นการที่ต้องไปไปมามาเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเราจะรู้สึกเหงาๆเนอะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเรารักเราคิดถึงเขาก็ไปมาหาสู่กันได้โทรโทรศัพท์คุยกันได้นะคะในที่นี้เขาบอกว่าเราก็สามารถที่จะคุยกันทางออนไลน์ได้ไลน์คุยกันได้โทรศัพท์คุยกันได้เพื่อให้มีความรู้สึกว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเรายังเรายังรักเขาอยู่ไม่ใช่ว่าห่างหายกันไปเลยเพราะ เอ่อคู่ครองของคุณเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนรักครอบครัวเขาอาจที่จะไม่ได้อยู่อยู่ไกลกันเนี่ยเขาอาจจะไปทำเพื่อครอบครัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องเห็นคุณค่าของเขาเขาเป็นคนคอย support เราเป็นคนคอยหนุนหลังเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเห็นเราต้องมองเห็นคุณค่าของเขาเขาก็จะมีความสุขนะคะแล้วเราก็จะได้สบายไปด้วยเพราะตัวเขาเองเนี่ยต้องการเห็นเรามีความสุขแล้วเราก็สบายนะคะเราก็จะต้องเข้าใจในในสิ่งหรือในความปรารถนาดีของเขาตรงนั้นนะคะทีนี้เรามาดูถึงว่า ชาวราศีกุมสุขภาพจะเป็นยังไงช่วงนี้เจ็บป่วยบ่อยนะให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอาจจะมีการที่ว่าเส้นคอมันตึงเส้นคอตึงอาจจะมาจากเส้นสมองที่เราใช้ความคิดมากหรืออาจจะมาจากการที่เราอ่ะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะร่างกายมันเตือนแล้วว่าอยากให้คุณได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นเส้นสมองจะตึงนะตรงช่วงคอหรือบางทีอาจจะมีเสมหะมากไอ เอ่อทอนซิลอักเสบหรือไม่ก็เป็นไทรอยด์เกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องดูแลเรื่องสุขภาพต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพราะร่างกายเตือนออกมาว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณอาจจะมีการล้มเจ็บจากการที่คุณไม่ค่อยได้พักผ่อนอีทีเนี้ยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ล่ะนะคะเราก็มาดูถึงว่าเออสุขภาพจริงๆแล้วเอาโดยรวมเนี่ยชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากจะต้องเป็นห่วงอีกทีนึงก็คือว่าบางทีเราอาจจะกินของอาหารที่มันขาดแคลเซียมแล้วมันก็จะเป็นตะคริวขึ้นมาตะคริวที่น่องเท่านั้นเองแล้วก็ระมัดระวังที่การที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรอะทำอะไร ปรูดปัดว่องไวรวดเร็วเกินไปก็ระวังการเดิน การเดินการเหินที่มันจะมีสะดุดหกล้มข้อเท้าพลิกข้อข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นได้นะคะบางทีอาจที่จะแทนที่ว่าจะเดินดีๆเลยต้องมีไม้ค้ำยันหรือมีไม้เท้าคอยช่วยทำเพราะว่าขาเราอาจจะ พลิกแล้วเดินไม่ถนัดมันก็ต้องเอาอะไรมาช่วยเดินนะคะแต่ไม่ถึงข้อเท้าหัก ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับใครที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่หรือวัยเรียนอยู่ในช่วงนี้อยากเรียนต่ออ่ะเรียนจบม หก แล้วอยากจะต่อปริญญาตรีหรือคนจบปริญญาตรีแล้วอยากจะต่อโทมีโอกาสที่จะได้ต่อไหม มองดูแล้วสำหรับชาวราศีกุมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองของคุณยังพอมีศักยภาพพอที่จะส่งเสียให้คุณเรียนได้จะถามว่าเขาลำบากไหมก็มีอยู่บ้างที่เขาจะลำบากเขาเขาลำบากเขาเครียดแต่ว่าเขามองเห็นว่าคุณน่ะ เอาจริงเอาจังกับเรื่องการเรียนเขาก็เต็มที่ที่จะส่งแต่ว่า คุณก็อาจที่จะต้องเอาจริงเอาจังให้เขาเห็นหน่อยนะ การเรียนถ้ากว่าจะเรียนจบมันก็ต้องมีความยากลำบากเกิดขึ้นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจที่จะต้องทำงานพิเศษเพื่อเพื่อช่วยครอบครัว เอ่อหารายได้ มาจุนเจือตัวเราเองด้วยการที่ว่าบางทีพอเรียนไปสักพักนึงเราก็หาช่องทางที่จะไปทำงานพิเศษเพื่อเอามามาเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองหรือคนในครอบครัวไปนะคะทีนี้เรามาดูว่าสังคมมองชาวราศีกุมว่าเป็นยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครที่คุณรักก็แล้วแต่แม้กระทั่งเพื่อนฝูงคุณจะเป็นคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจทำนู่นทำนี่ให้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ค่อยไม่ค่อยหือไม่ค่อยอื้อไม่ค่อยจะมีปัญหาไม่ค่อยอยากที่จะมีปัญหากับใครถ้าไม่โมโหขึ้นมาแต่ถ้าโมโหขึ้นมานี้ก็อารมณ์ปูดปาดได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะเพราะในไพ่เนี่ยไม่มีไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมีดาบน้อยมากคุณเป็นคนที่ข่มอารมณ์เก่งมากสำหรับชาวราศีกุมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นได้อะน้อยมากใครที่ทำให้โมโหขึ้นมาเนี่ยถือว่าโชคร้ายจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชาวราศีนี้เขาข่มอารมณ์เก่งนะคะคนนอกจากว่าคนนั้นนะต้องยั่วหนักจริงๆถึงจะทำให้เขาอะปี๊ดขึ้นมาได้นะคะทีนี้เรามาถามหนึ่งเรามามองถึงว่าความสำเร็จของชาวราศีกุมล่ะถ้าคิดจะทำธุรกิจมันจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือหรือว่าคุณกำลังทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เพราะมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคุณอยู่คอยช่วยคุณอยู่แล้วงานที่คุณทำเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจมันอาจจะมาจากเซนส์มาอาจจะมาจากความรู้สึกของคุณทำให้งานเนี่ยก้าวหน้าก้าวไกลไปได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้กำลังคิดทำอะไรอยู่คิดทำไปเลยทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยมีคนคอยช่วยหนุนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะทำรีบทำก่อนที่ดวงมันจะเปลี่ยนซะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า เพื่อนฝูงจริงๆแล้วเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกุม เพื่อนนะนะสมมติว่าเรามีสักสิบเนี่ยมันจะดีอยู่สักแค่สองคนสามคนสี่คนก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีเลยแต่ถามว่ามีไหมเพื่อนที่รักเรามีไหมเพื่อนที่ดีต่อเรามีแต่มีน้อย เพื่อนที่ประสงค์ร้ายมีเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถามว่าเราต้องดูแล้วเราก็ต้องคัดกรองดูให้ดีว่าคนไหนดีกับเราคนไหนร้ายกับเราเพราะว่ามันจะมีคนที่หวังดีอ่ะไม่สักกี่คนหรอกไอ้คนที่คอยที่จะรอดูเราล้มเนี่ยมีเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นมีอยู่นะเพื่อนดีก็มีอยู่ เรามาดูถึงว่าศัตรูล่ะศัตรูสำหรับชาวราศีกุมมีไหมศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยเป็นยังไง ศัตรูเปิดเผยทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เขาก็ได้แต่ ได้แต่พูด อาจที่จะกลายเป็นว่าพูดให้ร้ายป้ายสีบ้าง แต่ถามว่าตอนนี้เขาให้ร้ายป้ายสีอะไรคุณได้ไหม ทำไม่ได้ ให้ร้ายป้ายสีคุณก็ไม่สำเร็จ ด้วยคุณเป็นคนเก่งของคุณเองอยู่แล้วนะคะ มุมมองที่ผู้ใหญ่เขามองว่าคุณเป็นเด็กที่เก่ง คุณมีความรู้ความสามารถ คุณเขาเรียกว่าคุณมีไอเดียหรือมี ความคิดที่ เขาเรียกว่า เรียนรู้เร็ว ไปรู้อะไรมาหรือเห็นอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะเอามาหยิบมาจับทะ เอามาพัฒนาให้เป็นวิชาความรู้ของคุณขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นศัตรูเปิดเผย เขาแสดงตัวโจ่งแจ้งให้รู้แหละว่าเขาเป็นศัตรูเปิดเผย แต่เขาทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็เดินจากเราไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นศัตรูเปิดเผยไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ถึงจะทำอะไรคุณ เขาคุณก็มีคนคอยหนุนหลัง มี backup ดีคอยจัดการอยู่ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะมาทำอะไรคุณได้แล้ว ศัตรูลับๆล่ะมีไหม ศัตรูลับๆก็ไม่มี ถึงมีก็ทำอะไรไม่ได้ ศัตรูลับๆเนี่ย บางทีเราไม่แน่ใจว่าไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่ศัตรูเราหรือเปล่า คุณมีศัตรูลับๆทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม ทำไม่ได้ ได้แต่พูดไปอย่างนั้นละ พูด พูดเปยๆ พูดเปล่าๆไปเพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีเพื่อที่จะทำลายคุณ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดไม่อยากอยู่ อยากจะออกจากจุดนี้ อยากจะออกจากตรงนี้ เพราะอยู่แล้ว อยู่ดีๆก็มีศัตรูขึ้นมาได้ไง จริงๆแล้วคุณอดทนไปเลย เพราะเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เขาก็ได้แต่แค่คิด เขาก็ได้แต่แค่พูด พูด พูดหนักๆเข้าอ่ะ คนที่จะเสียกลายเป็นเขา เพราะฉะนั้น คุณอย่าไปเดือดร้อนกับคำพูดของคนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูลับๆ หรือไม่ว่าจะเป็นศัตรูเปิดเผย มองดูแล้ว มาดามมองแล้วว่าเหมือนเขาอิจฉาคุณนะ เพราะฉะนั้นเขาอิจฉาคุณเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ มาดูถึงว่าโชคลาภล่ะ โชคลาภจะมีไหมสำหรับชาวราศีกุมโชคลาภอย่าไปหวังกับมันเลย ไม่มีเลยนะคะ ถึงมีอ่ะก็ไม่คุ้มกับที่คุณจะลงทุนไป เพราะบางทีเนี่ยไอตัวตัวเลขที่มันเข้ามาเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นการเหวี่ยงแหเหมือนเราพักการเล่นหวยมาหลายงวดแล้วนะ พอเราจะมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันกลายเป็นว่าอุ๊ยเลขนี้ก็ได้ เลขนี้ก็ดี เลขนั้นก็ใช่ มันรู้สึกจะชื่นชอบไปซะหมด มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณซื้อสลายตัวเลย แต่เวลามันถูกถูกตัวเดียว มันไม่คุ้มกับไอ้ที่คุณน่ะเสียไป เพราะฉะนั้นทางที่ดีเก็บเงินไว้ดีกว่า อย่าอย่าไป อย่าไปหวังลาภลอย หวังงานที่เราทำดีกว่า ยังไงยังไงสักเอ่อยังไงยังไงสักคุณเป็นคนที่มีฝีมือ คุณเป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้วในตัวเนี่ย เดี๋ยวคุณก็เอาตัวรอดได้ เดี๋ยวคุณก็ข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีนัก ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเงินติดไม้ติดมือ หรือว่ามีเงินเหลือเก็บ แต่คุณสามารถข้ามผ่านมันไปได้ แล้วข้ามผ่านมันไปได้อย่างไม่มีความทุกข์ด้วยนะ จริงๆไม่ใช่คุณไม่มีความทุกข์ แต่คุณไม่แสดงความทุกข์ ชาวราศีกุมในช่วงช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย ไม่ใช่ไม่มีความทุกข์ แต่คนจะมองว่าโคตรน่าอิจฉาเลยคนเกิดราศีกุมภ์ดูชีวิตสดใสร่าเริงมีความสุขเหมือนไม่มีความทุกข์เลย แต่จริงๆไม่ใช่ ฉันเก็บความทุกข์ไว้ข้างใน ฉันไม่บอกให้ใครรู้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าจะมีคนอิจฉา เพราะว่าเหมือนเราไม่เห็นจะมีความทุกข์อะไรเลย มีแต่ความสุข มีแต่ได้รับความรักจากคนนั้นคนนู้นคนนี้ ซึ่งเขาก็อยากได้เหมือนกัน ทำไมเขาไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยเขาอิจฉาเราไป เราไม่ต้องไปแสดงความทุกข์ให้เขาเห็น เราเอาแสดงความสุขให้เขาเห็น ให้เขาอกแตกตายไป เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีความทุกข์แค่ไหนนะคะ ก็ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมภ์แล้วนะคะ อุบัติเหตุหรือว่า คดีความอะไรไม่มีนะสำหรับชาวราศีกุมภ์บอกก่อนเลยว่าอุบัติเหตุไม่มีคดีความก็ไม่มีเกิดขึ้น มีอยู่อย่างเดียวก็คือการที่ว่าอาจที่จะป่วยบ่อยมาจากความเครียดจากงานหรือมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้นเองนะคะ ก็จบคำพยากรณ์จริงๆแล้วคราวนี้จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ